มึงเล่นแต่ป้ายเขียวไว้นะมึงแท็กปืนด้วยนะปืนแท็กปืนนะอย่าไปสู้นอกไฟอย่าไปสู้นอกไฟอย่าไปสู้นอกไฟมึงเห็นเปล่าตอนนี้มึงฟังกูเล่นแค่บ้านเรามึงฟังกูปืนหลักเล่นแค่บ้านเราปืนฟังกูปืนหลักเล่นแค่บ้านเราปืนหลักเล่นแค่บ้านเรา
ปืนมาแก้หลังบ้านผมหน่อยได้ปะ
ได้ท็อปปืนมาท็อปปืนมา3คนพอท็อปปืนสกอตพี่ท็อปปืนสกอตพี่มาแก้หลังบ้านหน่อยท็อปปืนสกอตพี่
ไฟกักศพหลังรถไฟฟังเสียงผม
ไอ้ผมลงหน้าโค้งผมลงหน้าโค้งถนนผมลง
โอเคโอเคโอเคเต้ไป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 
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ทำไม
บอกผมเลยพี่
มึงขึ้นก่อนมัน
ไม่ต้องล็อกรถก็ได้นะเผื่อแบบอุ้มศพขึ้นได้เพราะว่าเราเล่นไม่
เราไม่ได้อยู่แล้ว
ล็อกเลยเขาไม่เราไม่ขโมยรถ
ไม่ขโมยรถนะเราสีน้ำเงินนะเราสีน้ำเงินไม่ขโมยรถไม่ปล้น แย่งศพจากมือได้ เล่นตามสั่งพี่เท่านั้นไม่อินโฟมั่วในวอปืนหลักคุยกันเท่านั้นโอเคไหม แล้วก็ คือตาเนี่ยมึงเล่นตามองมือเล่นนะหูเนี่ยฟังกูด้วยไอ้เหี้ยหูอย่าดับ เล่นอย่างโง่แบบเมื่อวานอ่ะไม่เอาเหี้ยเล่นกันตะเปะตะปะไร้สาระมาก
recheck เรื่อง G หน่อยเรื่อง G อ่ะมันกดไม่ได้เลยถูกต้องป่ะ
กดไม่ได้พี่กดไม่ได้เลยครับ G กดไม่ได้
มันจะหาเพื่อนไม่เจอนะเว้ยถ้าเพื่อนเอาไปออกแบบอ่ะ
คือมาเนี่ยเขาขอให้เราเล่นเต็มที่เราก็ต้องเต็มที่นะกูบอกให้นะมึงจะมาหม่งสเปะสปะไอ้เหี้ย เสียดายเวลา
ผมอยากรู้ว่าพี่จะให้ เล่นยังไงหมายถึงว่าคือไอ้เหี้ยถ้าสมมติว่าโดนอุ้มออกไปเลยคือเพื่อนหายไปเลยนะคนหนึ่งอ่ะ
ไม่ถ้าสมมติว่าโดนมันโดนอุ้มออกข้างนอกเนี่ยคือมันกดจีไม่ได้ถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวพี่ต้องถามไปซ้อมนึง ว่าจะเอาศพออกไฟหรือเปล่า รอสักครู่
แล้ววอ10อยู่ไหนอะ ไหนเปิดลม
แล้ววอ10อยู่ด้านหน้าเห็นป่ะมึงเห็นโคบดาตัวแดง
ต้องไปซื้อถังน้ำมันด้วย
ได้ดูน้ำมันด้วยแล้วโหล
ซอ
อ๋อ
ไอ้มึงต้องเคาะกระจกเลยนะ
ต่อ
ไม่ออกนะ
คือจีอ่ะเวลาโดนอุ้มออกมันกดไม่ได้ถูกป่ะ
อะไรนะครับ
GPS อ่ะ GPS อ่ะเวลาโดนอุ้มออกจากไฟมันกดไม่ได้ใช่ไหม
ต้องห่อก่อนพี่
ต้องห่อก่อนถึงจะกดได้แล้วกรณีที่เราจะเล่นกันแบบว่าอุ้มศพออกนอกไฟไหมหรือยังไง
ลงรถอ่ะมึงต้องกดเข็มขัดก่อน
พี่อยากได้แบบไหนอยากเล่น
ปกติเอาปกติมึงเล่นแบบไหน
เล่นแบบอุ้มออกไป
เข็มขัดอยู่กด F
ก็คือเอาแค่ขึ้นรถถูกป่ะไม่เอาไปข้างนอกไม่เอาไปทิ้งถูกไหม
เอางี้ไหมเราเล่นไม่เอาศพ
ขวาหน่อยได้ปะมีรถ
ไม่เอาศพขึ้นรถเลยใช่ไหม
ก็คือวิ่งกักอย่างเดียวอ่ะ
วิ่งกักไม่เอาศพขึ้นรถถูกป่ะ
อยากเล่นแบบนี้ไหมหรืออยาก
นี้เลย
เอางี้เอาขึ้นรถก็ได้แต่ไม่เอานี่ป่ะ ไม่เอาไปข้างนอกไฟหรือไงดี
เสียงพี่หลงโคตรหล่อ
ปกติเล่นกันยังไง
โยนระเบิด
ปกติที่เล่นกันก็คือเล่น
ว่าต้องลอง
กันออกไปปกติเลยแหละพี่
เล่นกันเอาออกปกติเลยเหรอแล้วมึงไม่มีจีมึงกดงี้มันจะช่วยเพื่อนไงวะ
ไม่มีเราถามเราใช้การถามแทนการ
ช่วยไม่ได้
เดี๋ยวผมลองให้
แต่ universe ไม่
ปกติพี่ก็ได้แบบมึงกันแหละ
เราถามแทน
อ๋อมีจี
ใช่ปกติพี่ได้แบบมึงแต่มันมี G CS ไง
เล่นแบบไม่เอาออกไปปะล่ะ
โอเค
ไม่เล่นแบบนี้เล่นไม่เอาขึ้นรถไม่เอาศพขึ้นรถเลยอ่ะ
โอเคไม่เอาศพขึ้นรถเลยโอเค
แล้วค่อยเอาขึ้น
โอเคโอเคโอเคตามนี้รู้เรื่องโอเคโอเคโอเค
ให้มันอยู่
โอเคโอเคโอเค ฟังนะฟังนะเล่นไม่เอาศพขึ้นรถเลยนะไม่เอาออกไฟโอเคเปล่าไม่เอาศพขึ้นรถเลยรู้เรื่องนะ
โอเคโอเค
ซื้อถังมาด้วยนะ
โนแมนหาหลังบ้านเหมือนเดิมนะโนแมน
เป็นเขาเรียกอะไรนะพี่
รอบนี้มีพี่เย็นกับผมเลยรับ
ศพไม่อุ้มศพขึ้นรถด้วยใช่ไหม
ไม่อุ้มศพขึ้นรถจะอุ้มศพขึ้นรถก็ต่อเมื่อไฟจบเอาห่อแค่นั้น
โอเคโอเคโอเค
ได้สลับเบาะที่นั่งไงครับ
คือจะเอาไปซ่อนในพุ่มในไฟอะไรเนี่ยปกติแต่ไม่เอาขึ้นรถเด็ดขาดเข้าใจปะ
อุ้ยของจริง
พี่หลงรู้ไหมว่าพี่หลงเก่ง
กักได้แต่ห้ามเอาขึ้นรถ
ใช่ถูกต้องห้ามเอาขึ้นรถ
มีคำหนึ่งที่จะบอกเวลาใครที่ต้องการเติมน้ำมันอ่ะมันสามารถเติมแบบไวได้นะแบบสูตรแบบโกงอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บปะนะ
เติมแบบปึ๊บปึ๊บ
ดีรัวๆนะ
กดดีรัว
ฮัลโหลเขาบอกว่าปั๊มน้ำมันไม่ระเบิดกูร้องไห้
โอเค
ไม่ได้เอาติ๊กออกใช่ไหมติ๊กอะไรวะไอ้อ้วน
ไม่ต้องไปโฟกัสด่านะพี่เราไม่ได้โกรธอะไรเขาเล่น
ติ๊กอะไรวะบอกกูหน่อยดิกูจะได้ปรับ
ไหม
เอ้ยด่า
เพื่อนเล่นให้สนุก
ด่าคุยได้ไหมอ่ะ
ไม่จำเป็นพี่ไม่จำเป็น
ตอนตั้งค่า FiveM เหรอ
ปากนะกูบอกก่อนติดปากนะปากนะ
คำพูดที่ไม่สมควรนะน่าจะรู้อยู่แล้วโตแล้ว
อย่างเช่น
โตแล้ว
คือมึงเล่นที่เนี่ยเล่นที่เนี่ยใส่ได้เต็มที่แต่กลับไปวัดยูปิดวัด
ควรต้องรีตอมอไหมหรือไง
สังคมที่พี่อยู่คือถ้าด่าแล้วมันจะเก่งขึ้นไงเพราะว่าถ้าเลี้ยงแบบ
กูด่าให้ไหมมึงอ่ะ
ถ้าไม่ด่าแล้วเดี๋ยวมันไม่เก่ง
ที่ตำแหน่งเราได้ด่าใครด้วยหรอวะเพื่อน
ฟังอย่างเดียวนะ
กูก็หาวิธีของกูไปเรื่อย
เดี๋ยวก่อนขอรีตอมอแป๊บนึงลืมปรับไอ้ขับรถแล้วกล้องไม่สั่นสักครู่อ่ะไหนปรับตรงไหนมึงบอกกูมา กดเข้าไป setting แล้วไงต่อ Handbrake camera นี่ปะนี่เอาออกด้วย ที่5 3 4 5ติ๊กใช่ไหมอันที่5นี่คือติ๊กถูกปะแล้วก็เอาข้างล่างออก น่าจะ handbrake อ่ะมึงจะใช้คำว่าหน้าจ่าดิมึงให้กูออกมาปรับมึงจะใช้คำว่าหน้าจ่าได้ไงเนี่ยไอสัตว์ และ handbrake นี่คือต้องติ๊กหรือติ๊กออก เชี่ยมึงใช่ไหมเนี่ย แค่นี้นะโอเค OVER แต่ OVER ที่64บิตหน่อยไม่อยู่ครับเขาไม่อยู่ในเมืองแล้วเขาออกไปแล้ว รถกูหาย
อยู่อ่ะ
รถพี่อยู่นู่น
บูมอยู่ปะ
ไหนรถอยู่ไหน
บูมมั้งบูม
ส่งเขาบินเนี่ยพี่เต้เขากลางปีกแล้วส่งเนี่ยพุ่งเข้าไปอ่ะ
เหมือนเรื่อง
มารอแพทรอแพทเราพร้อมแล้วนะรอแพทเราพร้อมแล้วนะ
กลางปีกอยู่ไหนที่ผู้ถ่ายส่งอ่ะ
เข้าไปด่าแล้วหนีออกมาได้ไหม
มือต้องการเครียดเลยวะฮะ
เฮ้ยปืนอ่ะปืนแท็กปืนก่อนนะปืนแท็กปืนก่อนนะพยายามไปหลบนอกไฟนะ
ปรับนาโนกันด้วยนะ
ขึ้นรถแล้วนะเขาขึ้นรถแล้วนะ
เริ่มรถยังอ่ะ
ขึ้นดิมึงถ่ายขนาดนั้น
เดี๋ยวเฮียเครื่องมาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยมึงซ่อมแล้วอย่าลืมเคาะกระจกนะใครเล่นปืนอ่ะมันต้องเคาะกระจกทีนึง
ถ้าตอนขับรถ
ลงด้วยเหรอพี่หนุ่ม
แต่เมื่อกี้ผมมีคนเคาะประตูอ่ะเปิดไปไม่เจอใคร
อยู่ถูกเลยนะอยู่ถูกเลยนะ
อะไรไอ้ปื้ม
พี่ดำเราจะปิดไฟ
มีสเกล
ปิดไฟเดี๋ยวเราปิดไฟเอ้ยเราเปิดไฟสูงเลยเปิดไฟสูงเลย
ตีรถ10อ่ะเออ
เปิดไฟสูงเปิดไฟสูงไปเลยเปิดไฟสูงไปเลย
แพทมาอย่างแพท
ไอ้แสบตาเลยมือหลง
ขนมคูเปอร์ แล้วก็ ไอเฮิร์ต3คนโฟกัสใน fight หลัก ที่เหลือ tag รถเป็นหลัก คนยิงใน fight ปรับไป ดูหน้าที่ตัวเอง
พร้อม3คนหลังบ้านที่เหลือบนใช่ไหมพี่
ถูกต้องเล่นแค่บ้านเราแค่3คนที่เหลือฟรีสไตล์แล้วก็ชานมลาบนมเย็นดูตบกักดี
ๆบ้านเราอ่ะ
ขอ info พูดในวอลมาเลยเข้าใจไหม3คนนี้ที่เหลือในวอลสำคัญมีอะไรฟังแค่พี่ไปลุยลุย
เขายังอยู่หน้าอีเกียนะพี่ไม่
แพทมาแล้วเหรอ
มาแล้วแพทมาแล้วแป๊บนึงไอซอโทรมาแป๊บนึงไอซอโทรมาแป๊บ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 เฮียเฮ้ยเบรกลงกูชิบหาย อะไร
พร้อมยัง
พร้อมแล้วกำลังจะขับไปเนี่ยมือขัดโทรมาขัดอารมณ์กูเนี่ย เอามาแค่นี้
จะขับไปแล้วนะ
เออ
เจอนะ
เสียงด้วยนะครับ
กำลังกลับมา
ระดับเสียงด้วยนะครับ
มาลุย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 
บ้านดำเราเล่นเหมือนเดิมนะลายเดิมนะ
ไอ้ถูกเลนนะ
ไหวนะเพื่อนอย่ากลัวนะอย่ากลัวนะ
เฮ้ยมึงรับเพื่อนกันด้วยนะเว้ย มีดมึงแท็กปืนด้วยนะตอนหล่นรถอะเข้าใจป่ะปืนมีสิบกระบอกนะเว้ยอย่าลืม
อย่าเอาศพขึ้นรถ
มีดโหดนะเว้ยมีดโหดมาก
อย่าเอาศพขึ้นรถย้ำอย่าเอาศพขึ้นรถอย่ากูเห็นใครดวนหนึ่งหนึ่งกูจะขับไปด่าข้างหูมึงไอ้เหี้ย มึงชนไปเลยมึงชนไปเลยแนวหน้ามึงชนไปเลยหล่นไม่เป็นไรชนไปเลย EMP เพิ่งปัก
ขึ้นมาเลย
กูขอดูก่อนว่าเล่นวงนอกกี่คน
ดันขึ้นมาตรงป้ายเขียวเลยดันขึ้นมาเลย
ไอจูสั่งในไฟพอจูสั่งในไฟพอไม่เอาในวอลมึงเล่นไปเลยมึงเล่นไปเลยมึงชนไปเลยมึงฟังมึงกูดูข้างนอกอยู่มึงเล่นไปเลย ใครตกอะไรบอกในวอลด้วยขอ info ด้วยตกกี่คน โอเคดูดิหลอดดูหลอดรถดิ เฮ้ยอีกทีนะกันมึงต้องลงเลยเดี๋ยวงั้นลงเลยบังคับลงบังคับลงมึงเข้าไปจอดรอวอลแล้วลงเลย จอดบังคับลงเลย
ตบมาตบถอยลงมา
อ้อมไปหลังไฟหน่อยกูเข้าได้ศพมา
ไอ้ไฟมาคนหนึ่งนะ
ไอ้เชี่ยไม่มีใน map ด้วยเหรอวะ
position ไปยึดไฟเขียวหน่อย
มึงเล่นแต่ป้ายเขียวไว้นะมึง tag ปืนด้วยนะปืน tag ปืนนะอย่าไปสู้นอกไฟอย่าไปสู้นอกไฟอย่าไปสู้นอกไฟมึงเห็นเปล่า ตอนนี้มึงฟังกูเล่นแค่บ้านเรามึงฟังกูปืนหลักเล่นแค่บ้านเราปืนฟังกูปืนหลักเล่นแค่บ้านเราปืนหลักเล่นแค่บ้านเรา
ปืนมาแก้หลังบ้านผมหน่อยได้ปะ
ได้ท็อปปืนมาท็อปปืนมา3คนพอท็อปปืนสกอตพี่ท็อปปืนสกอตพี่มาแก้หลังบ้านหน่อยท็อปปืนสกอตพี่
ไฟกักศพหลังรถไฟฟังเสียงผม
ไอ้ผมลงหน้าโค้งผมลงหน้าโค้งถนนผมลง
รางรถไฟ
โอเคโอเคโอเคเต้ไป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 
ขออิมพี่หน่อยดิ
หลังบ้านอยู่นะ
ทำอยู่เต้
ดันขึ้นมาหน่อยดิดันขึ้นมาหน่อยได้
โอ้โหเชี่ยรถพังขนาดนี้เหรอวะฮัลโหลขอบ้านมาหน่อยขอบ้านมาหน่อยดันขึ้นมาบ้านมาหน่อยดันขึ้นมาบ้านมาเลยถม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 มาเลยขอปืนมาแก้หน่อย
ปืนนี้เดี๋ยวสามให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 ้เฮ้ยโดนยิง
ถมมาวิ่ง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 มา
สามให้หน่อย
ยิงยิงยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยเขาจะชุบยิงหน่อยเขาจะชุบยิงหน่อยเขาจะชุบ
ชุบโยชุบโย
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาชุบเพื่อน
ชุบเขาศพเพื่อนไปเขาศพเพื่อนไปมาตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
ตรงไฟเขียวอ่ะมันเยอะนะมันเยอะมากเลยนะตรงไฟ
ฮัลโหลบ้านเราไม่เล่นแล้วปืนบ้านเราไม่เล่นแล้วฟังกูปืนบ้านเราไม่เล่นแล้วปืนบ้านเราไม่เล่นแล้ว ปืนบ้านเราไม่เล่นแล้วปืนบ้านเราไม่เล่นแล้วมึงย้ายมา เออมึงย้ายมามึงย้ายมามึงย้ายมาบ้านมามึงย้ายมามึงย้ายมา
คนนั้นแหละซ้ำไปซ้ำไป
ผมจะจุ่มนะ
ไอ้เหี้ย EMP โดนรถปุ๊บพังเลยเหรอวะแต่กูเพิ่งรู้
เอามีดเอามีดใช้ไม้เอามีดเอามีด
ยันเลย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 
กูล้มกูไม่ตายนะกูไม่ตายนะ
มีคนบนรถหลังบ้านมีคนบนรถหลังบ้าน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวยสวยสวยมากสวยมาก
เฮ้ยจัดศพหน่อยจัดศพหน่อยจัดศพหน่อย
เนี่ยเอาปืนเขาดิ
คนเดียวหลังบ้านคนเดียว
มึงไหวแล้วมึงไหวแล้ว XD มึงไหวแล้ว
เออโดนรถปุ๊บพังเลยอ่ะไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมึงคืนแล้วกลับมาหลังบ้านดิมึงคืนแล้วกลับมาหลังบ้านดิ
มาแล้วกลับมาแล้วยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
ถือว่าซ้อมถือว่าซ้อมไปแล้ว
เอามีดมาเอามีดมาเขาจะชุบหลังบ้านเอามีดมา
อย่านัวดิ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 
ปีคนเดียวปีคนเดียวพอปีคนเดียวพอ
ฮัลโหลกูชุบอยู่บนรถเห็นปะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้สไลด์มาหน่อย
ปล่อยมีดเลยก็ได้พี่เจปล่อยมีดเลย
เล่นเลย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 
ถือว่าเจิมถือว่าเจิมถือว่าเจิม
ตาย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 ส่งไปส่งไป
ดึงมาดึงมาดึงมา
ขับเข้าวงปุ๊บรถพังเลย
ปืนอยู่ยิงฟรีเลยเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ยมาแก้ปืนหน่อยมาแก้ปืนหน่อยแก้ปืนหน่อย
เฮ้ยฮัลโหล
เอาศพมารวมได้มึงเอาศพมารวมได้ เหลือแค่ปืนมารถมันเอง
โอเคจะได้รู้
ด้วยรีวอด้วยรีวอด้วยรีวอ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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงฮัลโหลฟังกูฟังกูปืนซ่อมรถให้หมดปืนซ่อมรถขึ้นรถเฝ้าศพสองคนพอ ปืนซ่อมรถขึ้นรถเลยไปไล่ปืนคอไม้หมดเร็ว
EMP โดนรถปุ๊บดับเลย
ถือศพไปเลยถือศพไปเลย
ป๋า
รอ EMP หมดนะรอ EMP หมดนะ
พี่ดำอยู่ไหนวะพี่ดำตายยัง
ตายแล้วตายแล้วพี่ดำน่าอยู่แถวนี้แหละกูยิงเขาล่วงรถอยู่
หาดิ
กูยิงเขาล่วงรถเฮียอะไรกูลงเองไอ้สัตว์
กลับมาลงทั้งศพเลย
กลับมาลงศพ
เข้าใจจานเข้าใจเข้าใจ
แน่พี่จานสอนพี่ชาย เดี๋ยวไปด้วยกัน
อะไรเลยอุ้มศพ
ว่าไงจ๊ะ
เฮ้ยมึงไม่บอกกูว่ามัน EMP โดนรถมันพังเลยอ่ะ วางยากูนะไอ้สัตว์
เอาอะไรโดน EMP มันก็ต้องพังหรือเปล่าพี่
ไม่
โดน EMP มันอะไรอ่ะ
ปกติมันก็ไม่ได้พังไปขนาดนี้นี่ขับเข้าวงแล้วดับเลยรถอ่ะ
เอามันก็ต้องอย่างนี้ปะวะ EMP อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าบอก
ถือว่าได้เรียนรู้ถือว่าเรียนรู้ถือว่าได้เรียนรู้
เรียนรู้ก่อน
เอาไฟนี้ไฟที่ผมขอไฟหน้าอาจจะเป็นพี่ก็ได้ ไอโนเราแบบโนเราแบบ รถกูอยู่ไหนวะ
ไอ้วงนี่คือ EMP ถูกปะใช่ปะที่พี่เห็นอยู่อะ
อะไรนะ
ไอ้วงกลมๆเนี่ย EMP ใช่ไหม
ใช่ได้สีฟ้า
โอเค
เฮ้ยมึงช่วยว่าหารถดิรถกูอยู่ไหนอะ รถอยู่ไหนรถอยู่ไหนโนหารถดิ
ไม่รู้ว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
5314
อยู่กลางไฟน้อง
มึงไปคนขับยิงปืนแล้วถามกูด้วยนะ
EMP
ลืมไง
ไอซอ EMP นี่คือ30 อันแบบเมเนจใช้จนถึงตีหนึ่งถูกไหมไม่ได้ unlimit จ้ะ
ถูก
โอเค นี่มึงใช้ไฟแรกจะหมดแล้วเนี่ยเกือบ10 อันแล้วนะ
ก็เยอะอยู่พี่ เอาเล่นกับพี่ผมก็ต้องเต็มที่ไง
พี่ถอดรองเท้านิดนึงได้ไหม
คันนี้ปะวะคันนี้ใช่รถผมปะ
ใช่แล้วนะแล้วเธอ
ใช่ปะพี่ ใช่รถผมปะเนี่ย
ใช่
พี่ดำรถผมคันไหนพี่
จะไปรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อคันนี้ถูกละถูกละเราไปต้องซ่อมรถกัน
สวัสดีค่ะพี่ดำ สวัสดีค่ะพี่ดำ
สวัสดีครับ มันยังพูดได้อยู่ปะวะ ได้ยินกูปะวะ
พูดได้อยู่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 
ทำไมไม่เห็นมันมีแบบไฟเฟยอะไรขึ้นเลย
หรือว่าไม่
เอาศพไหมมาเอา
ฟังประจำรถตัวเองนะเดี๋ยวกูจะสั่งห่อ ประจำรถตัวเองประจำรถตัวเอง
นั่นแหละเขาพาไปแบบ
เหลือศพอยู่ปะตอนเนี้ย
พื้นที่ MP กว้างเล่นรถไม่ได้ ปืนต้องเล่นออนฟุต
ถูก แต่เล่นบนรถก็ได้แต่ว่าต้อง safe ต้องแบบว่าเข้า fight ที่หลังๆอะหลังๆหน่อยอะ
อ๋อต้องห่อก่อนขึ้นรถใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วถ้าสมมติจะไม่พูดแล้วทำไงอะถ้าจะไม่พูดแล้วอะ
ฮะ
ถ้าจะไม่พูดแล้วอะ
ถ้าจะไม่พูดแล้วก็ไม่ต้องพูดไง
ก็แต่กูพูดอยู่หมายถึงว่ากูไม่ได้กดพูดเนี่ยกูพูดอยู่เนี่ยมึงเข้าใจไหมเนี่ย
อ้าว ไม่พี่ค้างเหรอ
อ๋อตอนพี่ตาย
ตอนตายกดวอลเปล่า
ไงใช่
อ๋อตอนตาย
ก็พูดเลยพูดเลยไม่กูกันเองกันเองคุยเลย ฟังหนึ่งสองห่อเลย
หนึ่งเอาเราซ้ำไปไหนอะ
ไม่เป็นไรก็ห่อไปเลย
ห่อยังไงวะ
ห่อดิมึงก็เอาห่ออยู่ในตัวแล้วห่อดิเออ
ไม่เอาชุบก่อนได้ไหมให้ไม่ไม้มันหายบั๊กก่อนได้ปะ
ฮะ
ชุบให้ไม้มันหายบั๊กก่อนไม่ได้เหรอ
กันเองก็ไม่เป็นไรหรอกผมจะได้รู้ว่าพี่นินทาอะไรผม
พี่คุยไปเลย
เผื่อผมขับโง่ๆพี่ด่าผมโง่ทำไงอะ
ไม่มึงโอเคขอชมมาขอดูหน่อยขอดู หน่อยนี่คือกดจีตรงไหนกดอะไรกดจีกดอะไรเนี่ย
กดจีไงกดจีเรียก